การแย่ลงของฝั่งสหภาพยุโรปคงเห็นเรื่องของพลังงานฮะตอนนี้ก็มีการปิดไฟนะลดเวลาการเปิดบริการในสถานที่ต่างๆในฝั่งสหภาพยุโรป อัตราเงินเฟ้อในฝั่งสหภาพยุโรปยังคงพุ่งขึ้นอย่างต่อเนื่อง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศการต่างประเทศตอนนี้นะครับนอกจากสหรัฐอเมริกาที่มีประธานาธิบดีโจไบเดนเปิดศึกนะครับกับจีนเปิดศึกกับรัสเซียโดยใช้ยูเครนกับไต้หวันเป็นสมรภูมิแล้ว คราวนี้ไบเดนเปิดศึกกันภายในประเทศด้วย
กีดกันจีน สภาคองเกรสมีแผนอนุมัติกฎหมายภาษีใหม่สำหรับยานยนต์ไฟฟ้ากำหนดให้แบตเตอรี่ต้องมีวัสดุอย่างน้อย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มาจากอเมริกาเหนือ สภาคองเกรสมีแผนที่จะอนุมัติกฎหมายภาษีใหม่ที่เพิ่มขึ้นสำหรับยานยนต์ไฟฟ้า แต่กฎดังกล่าวอาจจะตัดสิทธิ์รถไฟฟ้าทุกคันในตลาดณปัจจุบัน นั่นเพราะว่ารถยนต์ไฟฟ้าในปัจจุบันส่วนใหญ่ใช้แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนที่ผลิตจากประเทศจีน โดยสัดส่วนทางการตลาดของประเทศจีนนั้นอยู่ที่ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ และเพื่อให้ข้อตกลงผ่านวุฒิสภาที่หยุดชะงัก พรรคเดโมแครตจึงต้องยอมรับข้อกำหนดที่ว่ายานพาหนะที่เข้าข่ายจะต้องใช้แบตเตอรี่ที่ผลิตจากอเมริกาเหนือเท่านั้น เทดอลลาร์ อินเดียใช้สกุลเงินอื่นชำระค่าถ่านหินนำเข้าจากรัสเซีย อินเดียนำเข้าถ่านหินจากรัสเซียเพิ่มขึ้นอย่างมากในเดือนกรกฎาคม และชาติเอเชียใต้แห่งนี้เปลี่ยนการชำระเงินโดยไม่ใช้ดอลลาร์ เพื่อให้ได้มาซึ่งข้อตกลงสั่งซื้อดังกล่าว ตามรายงานของสำนักข่าวรอยเตอร์ทั้งนี้ มอสโกพยายามหลีกเลี่ยงทำธุรกรรมด้วยสกุลเงินสหรัฐ ท่ามกลางมาตรการคว่ำบาตรของอเมริกา ซึ่งรัสเซียให้คำจำกัดความว่าเป็นสกุลเงินเป็นพิษ งามไส้ บิ๊กรัฐบาลเยอรมนีโดนด่าเละ ปรากฏภาพดื่มแชมเปญน่าระรื่นขณะเยือนยูเครน แนนซี่เฟเซอร์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเยอรมนีสำนึกผิด หลังโพสต์ท่าถ่ายภาพในอารมณ์แช่มชื่น ถือแก้วแชมเปญดื่มฉลองระหว่างเดินทางเยือนยูเครน เมื่อช่วงปลายเดือนกรกฎาคม ทั้งที่ประเทศแห่งนี้กำลังเผชิญวิกฤตภัยสงคราม น้ำดื่มฆ่าคุณได้ หนุ่มจีนซดน้ำเย็นจัดทันทีหลังเล่นบาส สุดท้ายหัวใจวายเสียชีวิต หนังสือพิมพ์ Oriental Daily ของจีน รายงานเมื่อช่วงกลางเดือนกรกฎาคมว่า วัยรุ่นชายวัย สิบเก้า ปีรายหนึ่งเสียชีวิตอย่างน่าเศร้า จากการดื่มน้ำเย็นทันทีหลังเล่นบาสเกตบอลเสร็จ แรกเริ่มเจ้าตัวรู้สึกไม่ค่อยดี ตามด้วยเจ็บบริเวณหน้าอกและสุดท้าย แม้รุดนำตัวส่งโรงพยาบาลแต่ก็ไม่ทันการ ยอดรวมผู้ใช้บริการสตรีมมิ่งดิสนีย์แซงหน้า Netflix เป็นที่เรียบร้อย ยอดรวมผู้ใช้บริการสตรีมมิ่งของบริษัท Walt Disney ในไตรมาสที่ สาม แซงหน้ายอดผู้ใช้บริการของ Netflix แล้ว เมื่อเดือนมิถุนายน โดยตัวเลขดังกล่าวอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านบัญชี นับเป็นชัยชนะครั้งใหญ่สำหรับ Disney Plus และสตรีมมิ่งอื่นๆในเครือ คุณยายอังกฤษชื่นใจ ลูกสาวเซอร์ไพรส์วันเกิดด้วยพ่อบ้านชุดวาบหวิว คุณยายชาวอังกฤษถูกเซอร์ไพรส์วันเกิดครบรอบ หนึ่งร้อยหก ปี ด้วยบริการจากพ่อบ้านสุดล่ำที่ใส่ผ้ากันเปื้อนเพียงชิ้นเดียว หลังจากเธอเคยพูดเล่นๆกับลูกสาวว่าอยากให้หนุ่มหล่อล่ำมาเสิร์ฟแซนด์วิชให้เธอในงานวันเกิด สาวอินเดียคลั่งรักขั้นสุด ฉีดเชื้อ เอช ไอ วี เข้าตัวเองเพื่อพิสูจน์รักแท้ หญิงสาวจากรัฐอัสสัมในอินเดีย ฉีดเลือดของแฟนหนุ่มที่ติดเชื้อ เอช ไอ วี เข้าร่างกายตัวเอง โดยเธออ้างว่าคลั่งรักแฟนหนุ่มคนนี้หนักมาก และต้องการใช้ชีวิตตัวเองพิสูจน์ความรักที่มีต่อเขา สาวคลั่งรักวัย สิบห้า ปีรายนี้พบกับแฟนหนุ่มทาง เฟซบุ๊ก และตกหลุมรักเขา โดยชายหนุ่มคนนี้มาจากเมืองฮาโจในรัฐเดียวกัน และเคยถูกวินิจฉัยว่าติดเชื้อ เอช ไอ วี อย่างไรก็ตามพวกเขาก็คบหากันมานานถึง สาม ปี หญิงสาวบอกว่าเธอกับเขาไม่อาจแยกจากกันได้ และบอกด้วยว่าเธอเคยหนีไปกับเขาสามครั้ง และรู้ดีว่าเขาติดเชื้อ เอช ไอ วี หญิงสาวใช้เข็มฉีดยาดูดเลือดออกจากตัวแฟนหนุ่ม และฉีดเข้าตัวเอง สื่อแดนสิงหนสนใจข่าวนายกไทย เปิดประตูอ้าแขนรับราชปักษา บินเข้ารัฐมนตรีบังกลาเทศ เตือนผ่าน Financial Times ให้ระวังโครงการหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางของปักกิ่ง สำนักข่าวเอเจนซี่ รัฐมนตรีคลังบังกลาเทศออกมาเตือนเสียงดัง ชาติกำลังพัฒนาทั้งหลายให้ดูวิกฤตศรีลังกาเป็นตัวอย่าง ระวังเงินกู้จากโครงการหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางของจีน เพราะปักกิ่งไม่ระมัดระวังพอในการตัดสินว่าโครงการใดสมควรสนับสนุน ท่ามกลางสื่อและหนังสือพิมพ์แดนสิงหน รายงานเสนอข่าวอย่างครึกโครมเรื่องนายกรัฐมนตรีไทยอนุญาตให้อดีตประธานาธิบดีศรีลังกาโกตาบายาราชปักษาเดินทางเข้าประเทศขณะที่อดีตนายกรัฐมนตรีศรีลังกามหินทราราชปักษาและอดีตรัฐมนตรีคลังศรีลังกาบาซิลราชปักษาถูกศาลสูงสุดโคลัมโบวันพุธที่ สิบ สิงหาคมขยายเวลาคำสั่งห้ามเดินทางออกนอกประเทศต่อ ลำบากหน่อยห้างค้าปลีกในยุโรปปิดไฟลดเวลาเปิดบริการรับมือวิกฤตพลังงานในฤดูหนาว ท่ามกลางบิลค่าไฟที่พุ่งทะยานและมีความเสี่ยงมากขึ้นว่าอาจต้องปันส่วนพลังงานบรรดาห้างค้าปลีกบางแห่งในยุโรปตัดสินใจปิดไฟและกำลังพิจารณาลดชั่วโมงเปิดบริการในฤดูหนาวนี้เพื่อรับมือกับความเป็นไปได้ที่อาจต้องเผชิญวิกฤตขาดแคลนพลังงานจากมาตรการคว่ำบาตรที่กำหนดเล่นงานรัสเซียตอบโต้กรณีรุกรานยูเครน คว่ำบาตรไม่ไหวสายการบิน ยู เอ อี กลับมาให้บริการเที่ยวบินมุ่งหน้าสู่รัสเซีย ด้วยปฏิบัติการรุกรานยูเครนยืดเยื้อเข้าสู่เดือนที่ หก รัสเซียยังคงถูกโดดเดี่ยวจากประชาคมนานาชาติแบรนด์ข้ามชาติต่างๆยังคงบอยคอตประเทศแห่งนี้ ในขณะที่สายการบินทั้งหลายและประเทศต่างๆได้กำหนดมาตรการแบนเที่ยวบินและคว่ำบาตรเล่นงานมอสโก อย่างไรก็ตามล่าสุดมีสายการบินหนึ่งที่ตัดสินใจกลับมาเปิดบริการเที่ยวบินมุ่งหน้าสู่รัสเซียซึ่งทางบริษัทบอกว่าเป็นการตอบสนองต่ออุปสงค์ของบรรดาผู้โดยสาร วิสแอร์อาบูดาบีประกาศว่าสายการบินจะกลับมาให้บริการเที่ยวบินจากอาบูดาบีสู่มอสโกและจะเริ่มขายตั๋วตั้งแต่วันที่ สาม ตุลาคมเป็นต้นไป
ในเชิงปรากฏการณ์เราคงเห็นนะครับว่ามีคำสั่งให้ เอฟ บี ไอ นะครับเข้าทำการค้นบ้านประธานาธิบดี โดนัลด์ทรัมป์อดีตประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกา ลูกชายของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็ออกมา ตอบโต้นะครับว่าการกระทำดังกล่าวเพื่อสกัดไม่ให้ทรัมป์ลงทำการแข่งขันเป็นประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาในสมัยต่อไป เพราะการขโมยเอกสารนั้นเป็นต้องห้ามเป็นข้อห้าม สำหรับผู้ดำรงตำแหน่งเป็นประธานาธิบดีในขณะที่ทรัมป์ก็โดนคดีอีกหลายคดีเลย นะครับที่ฝ่าย นะครับทางโจไบเดนเล่นงานนะครับซึ่งตอนนี้ก็เป็นการต่อสู้กันระหว่างรีพับลิกันกับเดโมแครตในสหรัฐอเมริกา ในเชิงปรากฏการณ์ นะครับเราคงเห็นท่าทีในเชิงเศรษฐกิจตอนนี้ราคาน้ำมันกลับพุ่งสูงขึ้น นะครับในขณะที่จีนรัสเซียยังคงรุกคืบนะครับในส่วนของจีนก็ยังคงเดินหน้า นะครับที่จะทำการซ้อมรบนะครับแล้วก็ส่งสัญญาณ ปิดล้อมไต้หวันคว่ำบาตรไต้หวันอย่างต่อเนื่องในขณะที่ยูเครน ยังคงวางยุทธการนะต่อสู้นะครับในฝั่งของรัสเซียแต่ก็โดนล้อมและกดดันอย่างหนักนะครับจากฝั่งของรัสเซียถึงแม้ว่าเซเลนสกี้นะครับผู้นำยูเครนอาจเรียกร้อง นะครับให้มีการเอาผิดกับคนรัสเซียทุกคน นะครับที่ อยู่ในประเทศและนอกประเทศเพื่อเป็นการตอบโต้และคว่ำบาตรแต่สิ่งที่เกิดขึ้นกำลังทำให้สหรัฐอเมริกาและฝั่งสหภาพยุโรปกำลัง การแย่ลงของฝั่งสหภาพยุโรปคงเห็นเรื่องของพลังงานตอนนี้ก็มีการปิดไฟนะลดเวลาการเปิดบริการในสถานที่ต่างๆในฝั่งสหภาพยุโรป อัตราเงินเฟ้อในฝั่งสหภาพยุโรปยังคงพุ่งขึ้นอย่างต่อเนื่อง เราคงได้เห็นนะครับในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองว่าสหรัฐอเมริกากำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบาก ฟาดรัสเซียนะฮะฟาดจีนเปิดศึกทั้งสองฝ่ายนะครับคราวนี้เปิดศึกในประเทศด้วย ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองแบบนี้นะครับยากเลยล่ะ ฟันธงได้เลย นะครับที่ประธานาธิบดีโจไบเดนจะมีโอกาสอยู่ต่อยาวๆนะครับแต่ก็อยู่ด้วยความยากลำบากและหืดขึ้นคอ เกมตอนนี้โจไบเดนเจอทั้งศึกภายนอก เจอทั้งศึกภายใน เจอทั้งเรื่องปัญหาเศรษฐกิจเรื่องของสังคม เรื่องทั้งรวมทั้งเรื่องของการเมือง ฝั่งสหภาพยุโรปที่ไปร่วมกับโจไบเดนร่วมกับสหรัฐอเมริกา ตอนนี้ก็อยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากเช่นกัน นะครับในเชิงงานสังเคราะห์ยืนยันฟันธงได้เลยว่า ฝั่งสหภาพยุโรปถ้ายังคงดำเนินเดินไปแบบนี้ต่อไปสภาวะเศรษฐกิจของยุโรปจะยังคงตกต่ำลงนะครับราคาน้ำมันจะขึ้นขึ้นลงลงเพราะว่าสหรัฐอเมริกาพยายามจะขอให้เวเนซุเอลาอิหร่านเพิ่มกำลังการผลิตน้ำมันและตัวเองก็เพิ่มกำลังการผลิตน้ำมันแต่ทำเท่าไหร่ก็ไม่สามารถสู้กับกลุ่ม โอเปก พลัส นะครับที่ประกอบไปด้วยซาอุดิอาระเบียและรัสเซียเป็นสำคัญนั่นหมายความว่าหลังจากนี้โอกาสราคาน้ำมันและพลังงานจะพุ่งสูงขึ้นมีความเป็นไปได้ค่อนข้างจะสูงขณะเดียวกันรัสเซียยังคงหยุดการจ่ายพลังงานไปยังฝั่งสหภาพยุโรปนั่นหมายความว่าโอกาสจะเกิดวิกฤตพลังงานในฝั่งสหภาพยุโรปสูงขึ้นเช่นกันนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เกิดบนแผ่นดิน ที่ยิ่งใหญ่ในศรัทธา ภูมิพลพระราชาเทิดฟ้าพระราชินี พระองค์ท่านทรงงาน หนักและเหนื่อยอย่างนี้ เราคนไทยซาบซึ้งดีท่านทรงมีเมตตาเพียงใด จากคนหนึ่งคน คนเล็กๆที่ไม่สำคัญ มีเพียงใจสำนึกมั่นปลูกฝังความเป็นคนไทย รักชาติรักแดนดินศาสตร์กษัตริย์เธอทูลไว้ ปณิธานในหัวใจปกป้องไว้ไม่ให้ใครมาย่ำยี จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม เกิดมาอย่างไทย อยู่ที่ไหนต้องมีศักดิ์ศรี มันจะจนหรือมั่งมีแผ่นดินนี้เท่าเทียมความเป็นไทย เลือดเคยไหลรวงริน ทาแผ่นดินเอาไว้ เป่าประกาศให้ก้องไกล ว่าคนไทยรักชาติยิ่งชีวี จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอมอย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลาย เราพร้อมจะยอมตาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอมจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอมอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรัก